ถึงปะวิชอมันโดดถึงปะ ต้นมันดูเตี้ย อืม เปาะ ตายปะวะ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองทีตัวใหญ่
เฮ้ย
เออ
โอ้ยวิชอแม่ง หันไปดูไม่ทันมัวแต่ปีนต้นไม้อยู่อะเคแม่งตากแดดอยู่ก็ไม่ได้นะ
มึงไม่ได้แดกแล้วปลามึงอะ
ไปเอา <laughs> มัน
โอเคคงแบบว่านี่มันบ่อฉันนะ
มัน มันเอาปลามากินเหรอกันหรอมัน
มันแดกมันตากปลาไว้
มันตากปลาไว้แล้วมึงก็โอเคกูได้มึงมึงแก๊งแค่มึงมาแล้วมันน่าจะดมปลามา มึงไม่สงสัยบ้างเหรอว่าปลาตาย
กูมาหา มาหาต้าคุณอ้อ
เฮ้ยเฮ้ยแก๊งแค่เด็กเว้ยแค่เด็กเว้ย
มาลงมาแดกน้ำตรงนี้ มึงโดดได้ปะล่ะ
ได้ถ้ามันกินอ่ะนะ กินเปล่าว่ายน้ำตึงๆเลยดิ
ป๊อได้ไหมโดนไหม
ตายปะ ตายจระเข้เด็กไอสัตว์ลอยเคว้ง
โคตรเท่
ไอเหอะพวกนี้แม่ง <laughs> ดูดีลอยอยู่กับปลาใครจะคิดว่ากับดักปลากูก็มีผล
โธ่
แล้วกูชอบตรงคุณเมย์เขาก็ไปอยู่กิ่งของเขาตรงนั้นน่ะ เขาไปอยู่กิ่ง <laughs> กิ่งนั้นของเขา เฮ้ยแค่มึงแค่แค่ชอชอ เห็นปะเห็นปะ
เออฝั่ง
อะ
ซ้ายคุณต่อค่ะ
ตาย
ตายอีกแล้วเหรอ โอ้ยไม่ชอบ
ใช่กูโดดลงน้ำเลยทีเนี้ย
มันมันมันตบแค่กันเยอะมากพวกเราอะ
โห